สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม หนูทำอะไรลูก หืม ทำอะไรลูก สวัสดีครับผม พี่น้องสวัสดีจ้า มาเบิ่งไอ้หน่อไม้จ้ะ ฝนลงเมื่อวานนี่ แตกหน่อแล้วพี่น้อง หน่อไม้ แต่ว่ากินบ่ได้เด้อจ้ะ แต่ว่ามักเบิ่งยามมันแตกหน่อขึ้น ขึ้นตะปุตะปิอยู่ เนี่ย นี่ก็ขึ้นมาแล้วจ้ะ หน่อไม้ โอ้ ขึ้นหลายตัวนี้ แต่ว่ามันกินบ่ได้ดอกจ้ะ เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้ หน่อไม้ต้นอ้อยไผ่ เลี้ยว มันเป็น มันเป็นต้นไผ่สำหรับประดับ สิกินบ่ได้ แต่ว่าก็เห็นมันเกิดแล้วก็ดีใจเนาะค่ะ มันถูกฝน ฝนมันตกมันก็เลยเกิดหน่อ ดินมันชุ่ม ดอกไม้ก็บานแล้วจ้ะพี่น้อง มันจะโรยละ หมดหน้ามันละ อันนี้กำลังขึ้นใหม่จ้ะพี่ กำลังเป็นตูม ตุปุติปิขึ้นอยู่ อันนี้ก็ดอกงามเลยจ้ะ ดอกสีขาว เดี๋ยวหามันบานใหญ่ขึ้นนะ เดี๋ยวพี่นุ่นจะถ่ายให้เบิ่งอีกทีเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็อากาศมื้อนี้ก็ดีจ้า ดีคือทุกมื้อล่ะจ้ะ อาทิตย์นี้อากาศดีอยู่ อยู่ที่ไหนก็มีความสุขนะจ๊ะพี่น้อง ปัญหามีทุกที่แต่เราอย่าไปคิดมากนะคะ มาทักทายสวัสดีจ้า